รอบหนึ่ง ลุ้น <laughs> เรามาลุ้นพร้อมกันทุกคน 1 2 3 ว้าว สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาเซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนรอบแก้ตัวนะคะ สั่งมะพร้าวกะทิมาอีกแล้วนะคะ รอบนี้ ก็คือแม่ค้าเคลมให้นะคะ บางทีหนูก็เข้าใจหัวอกแม่ค้านะคะ ทุกคนเราไม่ได้แบบ คือเราไม่ได้รู้ว่าทุกลูกจะเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคนดังนั้นแม่ค้าก็คือรับผิดชอบด้วยการแบบส่งเคลมอันนี้มาให้นะคะ เพราะว่าเหมยทักไปใน TikTok เนาะ คือบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปรอบก่อนนะคะ สั่งมะพร้าวกะทินะคะ ทุกคนพอเปิดออกมาปุ๊บน้ำมันใสค่ะทุกคน แต่ว่าเนื้อคือมะพร้าวกะทิจริง ๆนะคะ บางคนก็มีหลายเสียงเนาะหลายคอมเมนต์บอกว่ามันไม่ใช่มะพร้าวกะทิหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามะพร้าวกะทิมันจะต้องน้ำจะต้องข้นหนืดนะคะ ทุกคนแล้วก็เนื้อฟูนะคะ จริงๆก็คือมะพร้าวกะทิแหละ เพราะว่าสัมผัสเนื้อมันไปแล้วก็คือมันหวานมันมากทุกคน เพียงแต่ว่ามันไม่ฟูแล้วก็น้ำมันไม่หนืดนะคะ ทุกคนดังนั้นแม่ค้าก็ไม่ได้รู้เลยว่าข้างในจะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะมารอบนี้เหมยก็ผ่ามาเป็นรอยแล้วนะคะ รอบหนึ่ง ลุ้น <laughs> เรามาลุ้นพร้อมกันทุกคน 1 2 3 ว้าว นี่มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือมะพร้าวกะทินะคะ น้ำจะข้นหนืดแบบนี้เลย โอ้โห ฟินอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะมาลองชิมดูนะคะแม่ค้าแถมน้ำตาลให้ด้วย ว้าว ก็ต้องโรยกับน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำเปล่าๆก่อน ลูกที่เหมยซื้อรอบก่อนที่เป็นน้ำใสอะคือ อาจจะ1 ใน 100 <laughs> ส่วนน้อยนะคะที่จะเป็นน้ำใสนะ เอ้ย หวานมันหอมๆค่ะ มันกินเจลเลยอะ เหมือนเจลอะทุกคน โรยน้ำตาล อร่อยมากทุกคน อร่อยอะ รอบก่อนคือทำตามทุกอย่างแล้วบางคนบอกว่าให้เขย่านะคะ มันถึงจะเป็น จริงๆไม่ต้องเขย่าก็เป็นนะคะ ถ้าเป็นมะพร้าวกะทิแบบน้ำหนืดๆแบบเนี้ย ลูกนี้ไม่ได้เขย่าเลยพี่น้อง ไม่เกี่ยวกับเขย่าหรือไม่เขย่านะคะ ขอโทษด้วย sorry ด้วย ช้อนไหม หนูไม่มีช้อนสั้น อร่อย มันมาก มัน ชื่นใจอะ นมข้นก็มี เราว่ารู้สึกว่าใส่น้ำตาลแล้วอร่อย มันได้ความกรึบๆน้ำตาลอะ ความจำเต็มอะทุกคน <laughs> ต้องไปลบรูป โอ้ยช้อนเนาะ ขัดใจช้อนมาก อร่อยดีค่ะทุกคน มะพร้าวกะทิ น้ำตรงนี้มันอร่อยมาก เหมือนเป็นเจล แช่เย็นๆสดชื่นมากทุกคน อร่อย ไม่อยากให้มันเปื้อนตรงเนี้ย ลองน้ำข้นดู ไม่ออก บางลูกก็ฟูมากนะคะ เคยเห็นแบบ ใส่กินเอาไปกินเนาะ บางคนก็คือได้แบบฟู คือเนื้อมันจะฟูขึ้นเลยค่ะ นมข้นหอม หนอช้อนเนี่ย คือที่ห้องเนี้ยจะไม่ค่อยมีช้อนสั้นนะคะ มีน้อยแล้วก็หาย ไม่รู้หายไปไหนนะคะ หาไม่เจอ ฟินๆท่ามกลางบรรยากาศฝนตกด้วยจ้ะ ข้างนอกตก ฝนตกไม่หยุดสักทีพี่น้อง ส่งถึงปุ๊บรีบกินเลยพี่น้อง เพราะว่า ถ้าไว้นานอาจจะ เสียก่อนได้ หรือเปล่า อาจจะใช่ เขาไม่ได้เคลมแค่เฉพาะว่ารู้ว่าเหมยเป็นเหมยนะทุกคน คือแม่ค้าไม่รู้นะ ไม่น่าจะรู้จักหนูนะ <laughs> เพราะว่าหนูทักไปทาง TikTok ด้วยจ้ะ เคลมให้ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ซื้อไปแล้วเกิดปัญหานะคะ แสบแต่รำคาญช้อนเนี่ย เล่นสนุกเลย แปลกดีอะพี่น้อง ไม่เคยกินอะ นี่คือครั้งที่สอง ครั้งแรกมาไม่ได้น้ำแบบนี้ ตักใส่คืน โอ้ เป็นวุ้นเลย วุ้นเหนียวๆ ยืดๆ นะคะ นี่แหละของแท้ มะพร้าวกะทิของแท้ <laughs> น้ำจะหนืดนะคะ สิ่งที่หมวยอยากได้คือแบบนี้นะทุกคน อร่อยอ่ะ ใส่น้ำตาล แล้วก็กินอันแบบหนืดๆ นี้เลย อร่อย อ่ะ พอสมควรค่ะพี่น้อง เสียดายน้ำมันอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ หลังจากที่เราแบบลุ้นมากนะคะ ว่าจะเป็นแบบน้ำหนืดๆ ไหม สรุปเป็นนะคะทุกคน โอเคค่ะ ไปหาซื้อได้ใน TikTok นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย